เปิดภาพ น้องณดา ลูกสาวกบสุวนันท์โชว์เต้นบนเวทีงานโรงเรียนสวยใสออร่าจับ น้องณดาลูกสาวคนโตของกบสุวนันท์และบรูคดนุพรยิ่งโตยิ่งสวยมากความสามารถจริงๆทั้งการเรียน กิจกรรมทำเอาแฟนคลับต่างพากันเซอร์ไพรส์เมื่อเห็นคลิปเต้นของน้องณดาที่ออร่าตอนอยู่บนเวทีเปล่งประกายสุดๆ เมื่อเร็วๆนี้กบสุวนันท์ได้โพสต์คลิปลูกสาวคนโตบนอินสตาแกรมได้ร่วมเต้นแสดงความสามารถบนเวทีโรงเรียนกับเพื่อนๆทำเอาชาวโซเชียลเลยต่างแห่กันเข้ามาชมกับความสวยน่ารักเปล่งประกายของน้องณดากันมากมายแถมคุณแม่อย่างกบก็ยังได้โพสต์แคปชั่นว่าหลังเต้นเสร็จลูกสาวคนโตก็ยังได้มาขอไปเรียนเต้นพิงอีกด้วยพี่ณดาเต้นเสร็จขอไปเรียนเต้นอีกเคร่เคร่ชอบก็จัดไป แต่เอาเวลาที่ไหนก้อนนนทั้งนี้บรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยเก่งของน้องณดากันมากมายทำเอาคุณแม่กบยิ้มปลื้มปริ่มกอั้นเลยทีเดียวใครดูเกิน10 รอบแบบเราบ้างงงเต้นน่ารักลายเต้นน้องณดาสวยมากเลยค่ะแม่กบน่าส่งเสริมน้องเรื่องการเต้นนะคะถ้าน้องชอบโหว้าวมากค่ะน้องเต้นสวยมากหุ่นก็ที่สุดเลยโตเป็นสาวสวยเลยค่ะคุณกบ